ท่านกำลังรับฟังสถานีเปลี่ยนระบอบ สู่ทางออกประเทศไทย เพื่อสันติสุขของปวงชนชาวไทย
ใต้เงาปีศาจที่แผ่ไพศาลมาเนิ่นนานผู้คนหมอบคลานใต้เงาดำมุมมองต่ำ ดังต้องมนต์คาถาสวามิภักดิ์ ผูกรัดด้วยโซ่ตรวนทางจิตวิญญาณ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นได้เศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนาส่ง ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้าย ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์การเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเสรี เท่าเทียม ยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐมีเสรีทางความคิดพินิจจากมุมมองสูง และเห็นปีศาจในคราบเทวดาสร้างภาพมายาหลอกลวงให้ลุ่มหลงงมงาย ใต้เงา บดบังไว้ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นได้เศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนาส่ง ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้าย ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์การเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเสรี เท่าเทียม ยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐมีเสรีทางความคิดพินิจจากมุมมองสูง เมื่อแสงสาดส่องประชาชนทั้งพ้องผู้เป็นเจ้าของอำนาจ ลุกขึ้นท้าประกาศ ลบเงา ปีศาจร้าย
สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับ พบกันนะครับวันนี้หลังจากที่เมื่อวานพักไปวันหนึ่งนะครับวันนี้พบกันวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็เวลา ปกติของเรานะครับคือประมาณเที่ยงวันของประเทศไทยนะ ก็พูดกันมาโอ้โหเท่าไหร่สี่สี่เดือนกว่าๆแล้วมั้งเนี่ยเนาะ นะครับเข้าเดือนที่ห้าแล้วกระมังนะ เอ่อ ก็ มีเรื่องให้พูดอยู่เรื่อยๆครับการเมืองไทยเราติดตามไปมันก็มีเรื่อง น่าสนใจอยู่เรื่อยๆนะ เอ่อประติดประต่อเรื่องเข้ามาเนี่ยก็พยายามจะโยงให้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะครับ วันนี้เนี่ยเอ่อเรื่อง อันดับแรกที่ผมคิดว่าน่าสนใจเนี่ยคือเรื่องนี้นะ วิกฤตของชาติคือโอกาสของเจ้าสัว คืออย่างนี้ครับผมบังเอิญได้มีโอกาสไปนั่งฟัง การสัมภาษณ์ของคุณสุทธิชัยหยุ่นนะ โดยสัมภาษณ์เจ้าสัวนะครับไม่ได้ฟังแกนานละ คุณคุณสุทธิชัย นะช่วงหลังก็เห็นแกก็มีความหลากหลายนะยังมีความเป็นอาชีพมาก นะครับหมาแก่แมวสาวนะครับก็ยังมีความเป็นสื่อไว้ลายอยู่บ้างนะครับ นะสปอนเซอร์จะเป็นใครอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคนที่เป็นสปอนเซอร์ ก็จะมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจ ของคุณสุทธิชัยเนี่ยนะในหลายแง่ผมก็นับถือในความเป็นมืออาชีพของแกนะ โดยบุคลิกลักษณะเนี่ยผมผมค่อนข้างจะชอบนะ แกไม่เคยมีบทบาททางการเมืองแบบ คุณสนธินะ แล้วก็หน้าที่สื่อแกก็ถือว่าเป็นเป็นสื่อคุณภาพคนหนึ่ง เพียงแต่ว่าเราต้องไปดูวันนี้ว่าโฆษณาที่เข้ามาทั้งหมดเนี่ย มันมีผลอยู่แล้วล่ะนะครับแล้วความสัมพันธ์ส่วนตัวกันอีกนะครับ มันมีผลอยู่แล้วไม่มากก็น้อยนะ แล้วเจ้าสัว ซี พี เนี่ยผมเห็นอยู่แล้วล่ะว่านะ คุณสุทธิชัยเนี่ยแกแกสนิทชิดเชื้อแล้วก็สัมภาษณ์กันอยู่บ่อยๆไปเยี่ยมไปรู้จักกัน และผมก็เชื่อว่าเจ้าสัวก็ต้องมีน้ำใจให้นะครับ นะ ทีนี้การสัมภาษณ์วันนี้นี่มันชัดมันชัดเลยจนต้องพูดนะ เอาเป็นว่านะพี่น้องนะผมเอ่ยถึงการสัมภาษณ์ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ นะ แล้วเจ้าสัวนี่มาในสัญลักษณ์ที่ชัดเจนนะครับ เล่นการเมืองเป็นนะ อยู่เป็น <laughs> รูปนะราชินีแล้วก็กษัตริย์วชิราลงกรณ์นะ นะประเด็นที่เขาสัมภาษณ์เนี่ยนะ ก็นี่แหละพาอันนะ วิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับ จริงต้องฝ่านะถ้าผ่านี่คือผ่ากลางถ้าฝ่านี่คือทะลุไปนะเอาให้รอดพ้นไป ก็ <coughs> ในการสัมภาษณ์ครั้งนี้นะ ประเด็นมันน่าสนใจตรงที่ว่า มีการพูดคุยกันถึง โอกาสเนี่ยจะทำยังไง ผมเห็นชัดเจนว่านะคนอย่างคุณธนินทร์ เจียรวนนท์เนี่ย เรียกว่าถ้าบริหารประเทศแข่งคุณทักษิณนะถ้าใจรักประชาชนเหมือนกันนะรักประชาธิปไตยเหมือนกันนะ โลภนะไม่มากไปกว่ากันนะ รู้จักพอแล้วก็ทำเพื่อประชาชนเนี่ย ผมว่าสองคนนี้ไม่รู้ใครจะเหนือใครแล้วครับ เพราะว่าด้วยวัยขนาดแปดสิบกว่าแล้วนะคุณธนินเนี่ยผมติดตามฟังแกอยู่นะครับ ในความเก่งเนี่ยผมผมไม่ไม่สงสัยเลย นะ เก่งหาตัวจับยากเป็นคนที่คิดบวกเป็นคนที่คิดกว้างคิดไกล แล้วกล้าฝันแล้วมีประสบการณ์ในการมองว่าอันไหนเป็นโอกาส นะอันไหนเป็นวิกฤตอันไหนเป็นวิกฤตในโอกาส <laughs> อันไหนเป็นโอกาสในวิกฤตแกมองทะลุ นะ แล้วความสำเร็จในการบริหารงานของแกนี่ต้องยอมรับว่าประเทศไทยเนี่ยน่าจะเบอร์หนึ่งนะครับคุณทักษิณสู้ไม่ได้นะ แต่เพียงแต่แกไม่ได้มาทำงานเพื่อบ้านเพื่อเมือง และที่สำคัญเนี่ย การจะทำอะไรกับบ้านกับเมืองนี่ทั้งที่แกก็รวยมหาศาลนะนะ ปากแกก็บอกว่าทำเพื่อบ้านเพื่อเมืองนั่นแหละ แต่ว่าแผนการที่ออกมาเนี่ย มันเอาไปเลี้ยง ไปเลี้ยงความโลภในตัวที่ไม่รู้จักพอของแกมากกว่านะครับ มันมีผลเสียกับประเทศไทยทั้งหมดไหม ก็อาจจะไม่ทั้งหมดนะถ้ามองแบบผิวเผินนะ มันเหมือนมีได้นะ แต่ว่าลักษณะการกินรวบลักษณะที่ที่มันน่ากังวลมากเนี่ยวันนี้เนี่ย คือว่านะนี่ก็ต้องพูดกันนะเห็นหน้าเลยจะได้พูดตรงๆนะ คือผมพอจะอ่านเกมออกอะ กรณีการมาทดลองผลิตนะหน้ากาก เฮ้ยมันง่ายนี่หว่า ต่อไปเนี่ยถ้าเกิดวิกฤตเกิดว่ามันเป็น new normal ที่ต้องใส่หน้ากากกันมากขึ้นนี่รับรองว่า made in Thailand โดย ซี พี เนี่ย นะครับจะไปตีกินหลายประเทศแล้ว นะหลายประเทศในโลกมันมีโอกาสเยอะแยะนะครับ เฉพาะพลเมืองใน อินเดียอย่างเดียวนี่ก็ป้อนกันไม่หวาดไม่ไหวแล้วจีนอีกโรงงานผลิตยังไงเขาก็ก็ก็ไม่ ไม่พอนะ นี่แกเห็นโอกาส แล้วถ้าทำให้คุณภาพมันดีอย่างแกนะทำได้ดีกว่าบริษัทจีนลวกๆที่ นะที่นะ ผันรีบมาผลิตอ่ะแล้วโดยสันดานแบบจีนๆนะกากๆนะมันไม่ใช่จีนระดับนะที่รัฐบาลเขาคุม จีนระดับกากๆก็ แอบปลอมนะปลอมแล้วก็เอาไปขายที่สุดแล้วเขาก็จับได้กันนะ แล้ว สิ่งที่จริงๆทุกคนก็มองเห็นนะกระทั่งคุณทักษิณเองก็ไปจับในเรื่องสุขภาพนะมนุษย์เราเนี่ยนะมันมีนะ ปัจจัยสี่เนี่ยอาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคนะ ที่อยู่อาศัยเนี่ยมันเป็นเรื่องโปรเจกต์ใหญ่ทำทีนึงคนกว่าจะซื้อได้อะไรได้เนี่ยก็ไม่ใช่ทุกคนจะต้องไปซื้อบ้านอยู่ทุกๆนะทุกๆวัน เสื้อผ้านะ ก็คนใช้ก็จริงแต่ว่านะแฟชั่นแฟชั่นไปเนี่ยคนไม่ได้กินไม่ได้ซื้อทุกวัน ซื้อตัวหนึ่งก็ใส่ได้หลายครั้ง มันมีสองตัวที่สำคัญที่สุดถ้าคุณคิดจะทำมาหากินเนี่ย คนฉลาดต้องเห็น อาหารและก็ยารักษาโรคเนี่ยมันคือเรื่องสุขภาพมนุษย์เราเนี่ยนะ จะยากดีมีจนอย่างไรเนี่ยโดยเฉพาะนะถ้ามีเงินมีทองแล้วเนี่ยหรือนะชีวิตปกติไม่ต้องรวยแต่การจะใช้ชีวิตอยู่ได้มันต้องไม่เจ็บไม่ป่วยและทุกคนต้องเจ็บต้องป่วย เมื่อทุกคนเนี่ยอยากจะมีชีวิตอยู่อยากจะไม่เจ็บไม่ป่วยเนี่ยเพราะมันเกิดแก่เจ็บตายใช่ไหมล่ะนะก็ไม่อยากแก่ไม่อยากป่วยไม่อยากตาย เพราะฉะนั้นอาหาร กับยารักษาโรคจึงเป็นนะในปัจจัยสี่เนี่ยจึงเป็นของที่จำเป็นสำหรับทุกคน เจ้าสัวธนินไปจับอาหารเพราะยังไงมันก็ต้องกินท่านเล่นครบวงจรยังไงก็อยู่ในนี้ครบหมดแล้วก็อาศัยประสบการณ์ต่อยอดมาเรื่อยๆกินรวบมาเรื่อยๆปัดคู่แข่งออกไปเรื่อยๆแล้ววันนี้ถึงจุดที่เรียกว่าจะต้องเอาระดับนโยบายมามาหนุนเพื่อจะทำอะไรก็ได้นะนโยบายหนุนเนี่ยมันเปิดทางหมด มาถึงขั้นนั้นแล้วนะครับเรียกว่าสำเร็จมากนะประสบความสำเร็จมาก อา อาหารแกทำสำเร็จละ ไปทั่วโลกนะแต่ความโลภไม่พอนะ ซี พี อะไรนะ ซี พี ที พี พี เลยนะไอตัวเนี้ยนะเนี่ย เนี่ยต้องไปดูนะพี่น้อง ตัวนี้น่าสนใจมากที่แกพูดวันนี้มันเกี่ยวกับตัวนี้เลย ซี พี ที พี พี ด้านการเกษตรที่แกลงว่ากลงหลักปักฐานไปแล้วเนี่ย ซี พี ที พี พี เนี่ยมันจะมีผลในเรื่องของการผูกขาดเมล็ดพันธุ์ นะครับมันเป็นเรื่องของการยึดลิขสิทธิ์อ่ะ พอได้ลิขสิทธิ์ปุ๊บใครจะไปต่อยอดต่ออะไรเนี่ยกลายเป็นของเขาไปหมดทั้งนั้นที่ทรัพย์สมบัติต่างๆอะไรทั้งหมดเนี่ยมันมาจากรากเหง้านะเป็นสมบัติของชาติ นี่ จะรวบสมบัติของชาติไปเป็นของตัวเองอ่ะ มันจะมากจะน้อยเนี่ยนะก็มีฝ่ายที่พยายามจะมาแก้ตัวแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันมีโอกาสที่จะให้การจัดการในแต่ละประเทศนั้นเป็นไปตามกฎกติกา ป้องกันต่างประเทศด้วย นะแล้วก็ขณะเดียวกันก็มาบีบในประเทศเราด้วย นะ แล้วคนที่บริษัทใหญ่ๆที่จะรับช่วง นะใดๆในประเทศถ้าต้องมีการผูกขาดหรือว่าต้องมีการแข่งขันกันเนี่ยหนีไม่พ้นเขาซึ่งใหญ่อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยชาวนาก็จะกลายเป็นเพียง ลูกจ้างของ ซี พี แล้วยังไม่นับนะนี่ความคิดนี้นะเดี๋ยวมันจะอันตรายยิ่งกว่านี้ถ้าฟังความคิดของแกต่อไปนะ อันที่หนึ่งเรื่องอาหารแกคุมไปละ <coughs> นะ วันนี้ผมเชื่อว่ากำลังจะให้นโยบายเนี้ย นะครับไปที่รัฐบาล แต่มันน่ากลัวตรงนี้พูดเลยนะ เนื่องจากว่า มันการเข้าไปในองค์กรเนี้ยมันมีสองอย่าง มันเชื่อมกัน เรื่องเมล็ดพันธุ์พืชเรื่องการเกษตรเรื่องอาหาร มันอยู่ในข้อตกลงและข้อตกลงนั้นเมื่อไปทำแล้วเนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่เขาเรียกว่านะมันต้องมีการจัดการมีกฎระเบียบซึ่งมันจะเอื้อให้บริษัทใหญ่ๆได้เปรียบซึ่งเขากะรวบใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อกะอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยก็แปลว่าคนที่จะเข้าไปคุมไปกำกับเนี่ย มันต้องเป็นคนที่เขาไว้ใจได้คนที่เขาเลือก เพราะฉะนั้นวันนี้นะ ไอ้ตัวที่เขาเขาเลือกเข้าไปเนี่ยวีรกรคำประกอบเนี่ย บอกเลยอยากให้มองว่าหากเราไม่เข้าร่วม ซี พี ที พี พี ก็จะเหมือนเราตกรถเมล์ แล้วจะศึกษาทำไมวะในเมื่อประธานกรรมาธิการพูดอย่างนี้ตั้งแต่ต้น ตกรถเมล์เพราะมัวแต่สแกนไทยชนะหรือเปล่า นี่ นะครับ <laughs> อันนี้ก็ฝั่งเรานะครับนี่แหลมคมนะ นี่ พี่น้องเห็นยังเห็นหรือยัง แปลว่า ซี พี เอ่อนะ ที พี พี เนี่ย ถ้าไปแล้วเจ้าสัวได้ ไอ้บิ๊กตู่นะไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรหรอกครับทหารนะไม่รู้เรื่องหรอกลึกๆนะ อยู่ในอำนาจที่ผ่านมาเนี่ยเขาใช้ทหารให้ทำงานให้ออกนโยบายให้เขา นะ คณะกรรมการที่ให้ความเห็นต่างๆของเขาทั้งนั้น บางทีพวกเราอาจจะมองนะมองไม่ทะลุนะแต่สำหรับผมเนี่ยผมมองนะมัน เอาละถ้าจะบอกว่าเป็นเรื่องของการ แหมไปใส่ร้ายเขามากเกินไปหรือเปล่านะ เรา เราจะไปนะไปมองว่าทุกอย่างเนี่ย มันไม่มันมันแหมไปใส่ร้ายเขาเกินไปนะ มันบังเอิญเกินไปหรือเปล่านะ ผมมองในแง่ร้ายไว้ก่อนและผมเชื่อว่าด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย นะในชีวิตเนี่ยผมว่ามันไม่ผิดนักหรอก นะ อ้าวนี่ไม่เกี่ยวกันเลยนะครับ <laughs> นะ ซี พี ที พี พี อ้าวเรื่องผลผลิตทางการเกษตรไปแล้วนะอีกเรื่องหนึ่ง เจ้าสัวเขาพูดเรื่องยา แกบอกว่า โควิดเนี่ยมันจะทำให้ ทุกอย่างมันเร็วขึ้น อะไรต่างๆเร็วไปหมดเลย นะ เงินทอง ก็จะไม่ไม่ใช้เงิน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 นะ เงินเป็นใบละ นะ แบงค์ เพราะว่ามันจะติดเชื้อโรคอ้างนะยังทำในการเชื้อโรคที่จะอยู่กับโลกตลอดไปนะ ต่อไปก็จะเงินอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งจีนกำลังทำอยู่ ถ้าเงินปกติที่เป็นเงินสกุลทั่วไปเนี่ยวันนี้เนี่ยจีนเงินหยวนมันสู้อเมริกาไม่ได้แล้วแนวโน้มจะโดนโลกกีดกันเนี่ยมันเป็นไปได้สูง วันนี้ก็จะสร้างเงินนะเอาสกุลหยวนมาแล้วก็คงจะ รุกคืบมาทางอาเซียนให้อาเซียนซึ่งวันนี้เขาไล่คุมไล่อะไรอยู่ทั้งหมดเนี่ยสมาชิกประเทศที่เคยไปตกลงอะไรกันไว้เนี่ยนะ ก็นะจะพยายามที่จะยัดเงินหยวนให้ นะแต่ความน่าเชื่อถือเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะทำได้ไหมนะครับผมก็ยังยังสงสัยอยู่นะครับต่อให้เป็นสกุลเงินที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ก็เถอะนะครับ แต่มนุษย์เราในบางทีเนี่ยมันไม่ใช่วิถีชีวิตทุกคนนี่จะต้องไป อย่างนั้นหมดนะคนไม่มีมือถือเนี่ยลงทะเบียนรับ เอ่อเงินช่วยเหลือไม่ได้ชิมชอบใช้ก็ไม่ได้ มันตกขอบไปเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะมาพูดกันเรื่องนี้จะบอกว่ามันจะเร็วดีเนี่ยก็เร็วดีสิเพราะไปซื้อสินค้าของเจ้าสัวนี่ระบบทุกอย่างออนไลน์หมด แกได้หมดครับมันไม่ได้มองถึงประเทศทั้งประเทศประชาชนทุกส่วนหรอกเอาแกได้เป็นหลัก <coughs> ทีนี้ นะเรื่องเงินเนี่ยก็สะท้อนว่าแบบจีนชัดๆละไปจีนมาจีนละ แต่นี้แกพูดเรื่องยาต่อ ยาเนี่ยแกบอกว่า ต่อไปในขั้นตอนการผลิตยาเนี่ย นะ มันก็จะทำให้ต่อไปการอนุมัติเนี่ยมันจะง่ายขึ้น จากที่ต้องใช้เวลาสี่ปีห้าปีก็ปุ๊บปั๊บก็ให้มันผ่านไปเลยนะถ้าเป็นทั่วไปเนี่ยการจะผลิตยาแต่ละอย่างเนี่ยโอ้โหนะทดลองแล้วทดลองอีกนะต่อไปก็จะง่ายขึ้นเฮ้ย นะเพราะโควิดนี่โลกต้องเปลี่ยนขนาดนั้นเลยเหรอความเสี่ยงของชีวิตมนุษย์นี่ต้องลดลงเลยเหรอ โควิดไม่ได้ทำให้มาตรฐานหรือความจำเป็นที่ต้องระมัดระวังต่อรับผิดชอบต่อชีวิตผู้คนโดยบริษัทยาลดลงนะ แต่แกพูดไปแล้ว แปลว่าอะไร ก็จะเล่น สำเร็จอาหารแล้วต่อไปต้องไปเอายาดร.ทักษิณไปทำไอ้เรื่องจิ๊กก๊อกนะไอ้ใส่นาฬิกาข้อมือนะแล้วก็ แต่ว่าไม่ใช่กิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อกเล็กๆฐานะที่เป็นนาฬิกาข้อมือ นะแต่ว่าสาระข้างในนั้นเนี่ย โยงไปกับเรื่องของการรักษาข้อมูลทางการแพทย์นะใส่เข้าไปเต็มไปหมดเลย แล้วก็คงจะมีเรื่องสเต็มทรงสเต็มเซลล์เรื่องของแล้วก็ ดี เอ็น เอ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการรักษาเข้าไปถึงราก ซี เอ็น เอ และ ดี เอ็น เอ นั่นเป็นเรื่องของการเจาะลึกกว่าเจ้าสัวณเวลานี้เจ้าสัวจะมองเรื่องการผลิตยา นะแต่ดร.ทักษิณนี่ไปไกลกว่า แต่ยานี่พี่น้องกินได้ยาว อย่างดร.ทักษิณกว่าจะลงวิจัยกว่าจะทำได้นะรักษาไปที่ ดี เอ็น เอ คนก็ไม่ป่วยนะ นะมันอาจจะกินได้อยู่มันก็รวยแล้วครับเพราะว่าเรื่องสุขภาพยังไงก็รวยโดยเฉพาะคนรวยทั้งหลายเนี่ยมีสิทธิ์จะไปซื้อ แต่ว่าเจ้าสัวนี่เขามองที่ตัวยาเพราะมนุษย์นี่นะแล้วยาเนี่ยพี่น้องผมบอกให้นะ อยู่ที่อเมริกาเนี่ยผมรู้ดี มันเป็นสังคมที่การจ่ายยาโดยหมอนี่เป็นเรื่องปกติ ที่อเมริกาพี่น้องไปไหนมาไหนพี่จำน้องจะไม่เห็นฝรั่งเนี่ยมีน้ำมูกฟิตฟึดฟึดฟัดฟัดหรือจำจามไอไอขาขาถุยถุยนะครับ เขาถือเป็นมารยาทหนึ่งสองเนี่ยนะ ในเรื่องของสุขภาพอนามัยเนี่ย นะเขาถือมากเป็นนี่เป็นหน่อยไปหาหมอแล้วหมอเนี่ยมียาเยอะนี่ประเด็นที่สาม ยาเยอะ มันทุกคนเนี่ยอยู่ได้ด้วยยาคนเฒ่าคนแก่ไม่ตายกันสักทีนะ นะ ยา นะ แต่แต่ยาเนี่ยมันมีส่วนนะที่มีการพูดกันว่า พวกนี้เนี่ยมันไม่ได้ไปรักษาที่ต้นเหตุของโรคซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันมีนะงานวิจัยหลายอย่าง มีเขาเรียก alternative medicine ที่ผมพยายามศึกษาเนี่ย มันจริงๆเป็นเรื่องปกติเรื่องอาหารเรื่องอะไรพื้นๆเลย ที่จะรักษาโรคสำคัญสำคัญได้แต่ว่ายาเนี่ยหมอเนี่ยก็ได้ประโยชน์ prescribe ยาไปปุ๊บก็ได้ส่วนนะได้ส่วนส่วนแบ่งได้ commission ด้วย นะแนะนำอะไรไปเนี่ยมันมีนะสายสัมพันธ์แล้วก็บริษัทยาก็ต้องรู้คนที่จะทำให้ตัวเองได้เงินเนี่ยก็คือหมอเพราะหมอเป็นคนสั่งยา เพราะนั้นก็ทำงานร่วมกันที่อเมริกาเนี่ยนะธุรกิจเรื่องยาเนี่ยเป็นเรื่อง เรื่องใหญ่มากนะ เจ้าสัวเนี่ยผมเชื่อว่ามองแล้วว่าโอ้โหยานี่แน่นอนเลย นะ เชื่อเลยว่านะ เอาเหอะนะถ้าแกไม่ตายซะก่อนนะพี่น้องนะแล้วแกยังดูแข็งแรงอยู่นะฮะ แกต้องมาจับในเรื่องของยาแน่ๆพี่น้องลองดูต่อไปนะดูต่อไป นะถ้าไม่มีติดขัดอะไรอย่างอย่างนู้นอย่างนั้นนี้สุขภาพแย่แล้วไม่คิดจะเอาอะไรแล้วนะแกต้องทำ มาทางการแพทย์ นะแกจะคิดอยู่เอ้ยสร้างโรงพยาบาลเป็นพันระพันธะเยอะแต่ยานี่ผลิตปุ๊บเนี่ย รู้สูตรมันมามันผลิตกันง่ายๆเลยครับ นะ แล้วแกก็มาเป็นเจ้าอยู่ในอาเซียนเนี่ยรับคันเข้ามา ซี พี ที พี พี มันมีข้อตกลงข้อตกลงมาก็ทีนี้ข้อตกลงเวลาตรงนี้ประเทศใหญ่ๆจะได้เปรียบ แกก็ไปดีลกับประเทศใหญ่สิครับไปซื้อลิขสิทธิ์ซื้อ patent ซื้ออะไรมาแล้วก็มาผลิตเป็นศูนย์กลางการผลิตในอาเซียนแกไม่คิดเล็กหรอก ดีไม่ดีเนี่ยคิดเผื่อสำหรับทางแอฟริกา แต่ไม่ต้องอะไรแค่ตลาดจีนกับตลาดอินเดียอย่างเดียวเนี่ยแล้วสายสัมพันธ์กับจีนแกก็แน่น แกไม่กลัวเลยแกดีไม่ดีแกเป็นก็นะเป็น เรียกว่าพันธมิตรที่สำคัญของจีนนะในแง่ของการจะไปจะไปขอจะเอาสินค้าไปขายอะไรเนี่ยมันสบายอยู่แล้วโควต้าเนี่ยเขาแบ่งให้อยู่แล้ว คือเป็นเจ้าสัวธนินเนี่ยผมว่ารวยแบบรวยจนเบื่อนะเพียงแต่ว่าแกเนี่ยความโลภแกไม่มีสิ้นสุดความตื่นเต้นในการจะได้ทำงานประสบความสำเร็จนะมันมันติดเหมือนกันแกไม่สิ้นสุดแต่ปัญหามันจะเป็นอยู่ที่เป็นทุกข์กับประชาชน เป็นทุกข์กับประชาชนเพราะมันเปิดให้มีการแข่งขันแล้วกินรวบ เมื่อใดมีการกินรวบเมื่อนั้นแหละนะ เสรีภาพของประชาชนในการจะเลือกมันจะถูกจำกัดลงแล้วประชาชนจะกลายเป็นเบี้ยล่างเป็นทาส นะครับแล้วลักษณะของธนินท์ เจียรวนนท์เนี่ยบริหารเพื่อความเป็นใหญ่แล้วเป็นใหญ่แล้วไม่รู้จักพอใหญ่แล้วจะต้องใหญ่จนกระทั่งเหลือเป็นหนึ่งเดียว พี่น้องสังเกตธุรกิจเขาไม่มีการแข่งขันนะครับ ไม่ใช่ไม่มีแต่ว่า คนแข่งไม่ได้ นะแล้วแกก็ พอมันเยอะมากๆเนี่ยมันก็สามารถที่จะซื้อได้นะครับมันเป็นอย่างนั้นนี่ก็ให้พี่น้องได้ทราบไว้นะว่า นะในวิกฤตเนี่ยมันมันเป็นโอกาสของเจ้าสัว นะครับนะ เนี่ย อ่ะนั่นคือเรื่องแรก